วันนี้แก้วจะพาทุกท่านมารับชมการตีวอลลีกบ้าน 15 และบ้าน 16 ให้ชมกัน แก้วมีสูตรที่น่าสนใจที่จะไปลุ้นทำ3ดาวให้ชมกัน เริ่มที่บ้าน 15 เราเจอบ้านตรงข้ามเป็นบ้าน 16 ก็ต้องสู้ไม่ถอยแน่นอนทันที่ใช้แก้วใช้ Queen Charge และ ซุปเปอร์คนขี่หมูป่านะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน ก็แก้วกด boost ทหารให้เป็นเลเวลสูงสุดของบ้าน 10บ้าน 15 แล้วนั่นเอง เดี๋ยวแก้วจะพาไปชมกันครับว่าบ้านที่เจอเป็นยังไง ไม่ได้เจอครับเป็นบ้าน 16 ที่ จะบอกว่ารีบขึ้นบ้านก็ไม่เชิงครับ แต่ว่าอาวุธก็โหดใช้ได้เลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันครับการเข้าแก้วเห็นว่าบ้านครับอยู่ตรงนี้ แก้วจะซุยเข้าไปนะครับโดยใช้คิงก็จะปล่อยคิงเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้การโจมตีเข้าไปที่บ้านนั่นเอง แล้วก็ด้านซ้ายนะครับเราจะใช้ Queen Charge เข้าไป เพราะว่าเขามีฐาน clan ครับเราต้องการกำจัดฐาน clan นั่นเองแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปนะครับเราก็จะโจมตีและสุดท้ายนะครับเราใช้ ซุปเปอร์คนขี่หมูป่านะครับเข้าไปตรงกลางแล้วไปด้านบนครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้แล้วใช่ไหมใช่ไม่ใช่นะครับมาดูกัน เราจะโจมตีชมกันครับมาถึงแก้วเข้าด้านล่างก่อนเลยนะครับแก้วใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนก่อนเลย แก้วปล่อยลงไป2ตัวนะครับตรงนี้แล้วปล่อยลงไปด้านขวา2ตัวนะครับเพื่อที่จะตัดทาง พอเราตัดทางได้แล้วนะครับเราก็เข้า แก้วจะใช้สว่าน แต่ว่าแก้วปล่อยคิงลงไปก่อนนะ แก้วปล่อยคิงลงไปด้านขวานะครับแล้วก็จะเข้าไป เราอาจจะต้อง ทำการ ใช้อาคมดงชั้นลงไปแบบนี้เลย เพื่อที่จะให้คิงเข้าไปนะครับและไม่ถูกโจมตีหนักมาก คิงจะเข้าไปนะครับแก้วว่าเรามัวแต่ดูด้านซ้ายนะครับด้านขวานะครับเราต้องเข้าด้านซ้ายแล้วนะครับโดยใช้ ซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปนะครับแบบนี้เลย เพื่อที่จะให้ Queen เข้าไปด้านใน และคิงใช้ถุงมือยักษ์เลยนะครับก็จะโจมตีไปที่บ้านครับบ้านก็จะป้องกันตนเองครับเราล่องหน และ Queen เฮ้ยมันมีอะไรต้องทำหลายอย่างเลยนะครับเราใช้ยาพิษยาบ้า แก้วปล่อยยาบ้าลงไปนะครับแบบนี้เลยบ้านพังลงไปนะครับถือว่าเยี่ยมเลยจากนั้น Queen จะเข้าไปนะครับเราจะใช้เวลาอีกประมาณ30 วินาทีนะครับเราถึงจะไปต่อ ก็ Queen เข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราใช้น้ำยาบ้าลงไปได้เพิ่ม Queen เจอคิงนับแก้วเอานักล่าค่าหัวมานะครับแต่ไม่ใช้แก้วนี่จริงๆเลยนะครับชอบพกนักล่าค่าหัวมานะครับแต่ไม่ใช้ เราปล่อยยาบ้าลงไปนะครับจากนั้น Queen จะเข้าไปนะครับเจอกับป้อมมีซีนะครับเดี๋ยวแก้วจะเข้าเลยละกันแล้วเข้าด้วย ซุปเปอร์ คนขี่หมูป่านะครับปล่อยเจ๊ปล่อยสว่านลงไปแบบนี้เลย แล้วเราใช้ยาบ้าให้กับ Queen เราเข้าไปนะครับเราสามารถใช้ skill คัมภีร์มาตะได้แล้วนะครับแก้วใช้ skill คาพิมาตะจังหวะนี้เลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับเราสามารถใช้แช่ลงไปได้นะ เดี๋ยวแก้วใช้หมูป่าลงไปด้านล่างครับเป็นการตัดทานครับใช้ minion ลงไปนะครับเราปล่อยยาบ้า เราปล่อยยาแช่ไปที่2ลาวาหลายเส้น เพื่อที่จะโจมตีต่อไปนะครับ queen ยังไปต่อนะเราใช้ skill หายตัวนะครับแล้วเราแช่ไปที่ อะไรดี เครื่องยิงหินกับ X-Bow แล้วกันปัญหาคือเวลานะครับเราจะทันเวลาไหมแก้วปล่อยหมูป่านะครับลงไปด้านบน แล้วก็ใช้บอลลูนนะครับเข้าไปโจมตี เราปล่อยธนูลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลยเจอยู่ด้านล่างนะครับสามารถเข้าไปได้สว่านยังไม่เททหารเลยนะครับก็สามารถที่จะไปต่อได้เพื่ออยู่ด้านบนครับแล้วก็จะลงไปเราใช้เจนครับทำการเคลื่อนที่ไวขึ้นและโจมตีเร็วขึ้นนะครับก็จะไปด้านบนและควีลงมานะครับเราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ใช่ไหม น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดครับเราน่าจะทันเวลานะตรงนี้มีหมูป่ามานะครับแต่แก้วกลัวว่าจะไม่ทันเวลามาดูกันว่าแก้วจะได้3ดาวหรือไม่พี่ลงไปด้านล่างครับเราจะเข้าไป แก้วว่าเราอาจจะ ไม่ได้3ดาวนะครับมาดูกันว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า 99% นะครับและเหลือสิ่งก่อสร้างสุดท้ายนะครับเจมานะครับแล้วเราก็ได้3ดาวนะครับโดยที่สว่านยังไม่ทำงานเลยนะครับก็เรียบร้อยนะครับตาแรกเราสามารถที่จะเก็บ3ดาวบ้าน16ได้นะครับเราเป็นบ้าน15เนาะนี่ แอคไปทีแอคไปที มาชมมาที่2กันต่อนะครับแก้วอยู่บ้านลำดับที่1เลยนะครับก็เจอกับบ้าน16เนาะสูตรที่ใช้นะครับแก้วใช้สูตรง่ายๆอย่าง ซูเปอร์มังกรนะครับเต็มชมอาจจะแปลกใจนะครับว่าแก้วเอาโกเลมไปทำไมนะครับแก้วมีสายฟ้าด้วยเล่นมังกรเขาใช้แบบนี้กันเหรอเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแก้ววางแผนยังไง แผนที่แก้ววางไว้นะครับก็จะเป็นการโจมตีเสา มรณะเลยนะครับและใช้สายฟ้าลงไปนะครับเพื่อโจมตีกับหอคอยอาคมพิษแล้วก็อาคมล่องหนครับแก้วจะเข้าด้านบนนะครับด้านบนเราสามารถเข้าไปได้แก้วจะใช้โกเลมลงไปนะครับปล่อยคิงควีนไปด้านบนก็จะโจมตีโซนด้านบนนะครับแก้วไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันมีกำแพงไหม มีนะเดี๋ยวเราเข้าไปกันแล้วกันเนาะแล้วก็ใช้ซุปเปอร์มังกรเข้าไปนะครับก็นี่คือแผนง่ายๆนะครับมันกันว่าแก้วจะทำตามแผนได้หรือไม่ โอเคมาถึงครับเราจะใช้แผ่นไหวและสายฟ้าลงไปก่อนครับ แก้วจะใช้แผ่นไหวลงไป แล้วปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับแบบนี้เลย โอเคอาคมพิษกับอาคมล่องหนพังลงไปนะครับเราใช้โกเลมลงไปด้านบน แล้วเราปล่อยคิง ควีนลงไปนะครับแบบนี้เลยคิงจะเข้าไปนะครับควีนจะเข้าไปเรามีนาฬห้าหัวนะครับตอนนี้แก้วไม่ลืมที่จะปล่อยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันครับโกเลมไม่เป็นตัวแทนครับคิงเป็นตัวแทนครับเราปล่อยนาฬห้าหัวลงไปแบบนี้เลยนาฬห้าหัวจะโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเอง แล้วก็คิงจะเข้าไปนะครับเราอาจจะใช้ถุงมือยักษ์ได้นะครับแต่ตอนนี้แก้วคิดว่ายังไหวอยู่นะครับยังไหวอยู่แต่ส่วนโกเลมเนี่ยแตกออกมาแล้วนะครับเราจะเข้าไป แก้วมองว่าแก้วใช้ถุงมือยักษ์เลย ก็จะใช้ไปนะครับแล้วก็จะโจมตีด้านบนนะครับโดยเราได้เสาละวานนะครับด้านซ้าย ได้มา1ป้อมนะครับควีนด้านขวาเราเสาละวานนะครับก็จะได้ไป แล้วก็โจมตีด้านขวานะครับประมาณนี้เลยคิงพยายามที่จะเข้าไปต่อนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เอาระเบิดมาเปิดกำแพงครับก็เลยไม่ได้เนาะโอเคแก้วคิดว่าแก้วเข้าเลยละกัน แก้วเข้านะครับแก้วเข้าด้านขวาใช้บอลลูนเป็นหน้ากระดานครับปล่อยซุปเปอร์มังกร ปล่อยปูเดียนครับและใช้เรือหอรบเข้าไปนะครับแบบนี้เลยจากนั้นแก้วใช้ skill คาพิมาตะนะครับแล้วก็ใช้ยาบ้าไป1ขวดนะครับปล่อยยาบ้าไปที่บ้าน แล้วก็จะโจมตีบ้านได้นั่นเอง จากนั้นเราก็จะไปต่อนะครับเราใช้แช่ลงไปได้นะครับแก้วแช่ไปที่เครื่องยิงหินด้านบนครับแก้วใช้เจลงไปด้านบนแก้วใช้ยาบ้าไปกับซุปเปอร์มังกร ซูมออกเลยเนาะโอเคเราไปด้านล่างกันครับเราจะเข้าไปต่อนะครับโดยเจจะเข้าไปนะครับแล้วก็เจยังไหวอยู่นะครับเจยังไหวอยู่เจจะไปด้านบนครับเจอกับควีนด้านซ้ายนะครับส่วนด้านล่างครับซุปเปอร์มังกรเข้าไป เราใช้ minion ลงไปได้ไหม ไม่ได้นะครับไม่ได้แต่ลงด้านบนน่าจะได้นะโอเคเจ๊จะเข้าไปนะครับแต่ว่าเจ๊เจอกับทอร์นาโดนะครับทำให้ ติดขัดนิดนึงเนาะเราใช้อาคมคุณน้ำยาเร่งรีบของเจ๊เลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีป้อมวิซีแล้วก็ไปต่อนะครับเจ๊นี่โหดจริงนะ เจ๊ติดเทอร์โบนะครับแต่ว่าเราเข้าไปนะครับเหลือด้านบนครับซุปเปอร์มังกรเหลือเพียงแค่ตัวเดียวนะครับทำให้ป้อมปูนะครับอยู่ด้านซ้ายกับด้านบนครับเราไม่สามารถที่จะได้นั่นเอง ก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับก็เลยได้ไป2ดาว 82% ครับที่เราโจมตีบ้านเลเวล16กันเนาะเสียดายนะครับที่เราไม่ได้3ดาวแต่ว่าทำเต็มที่แล้วนะครับก็ได้มา5ดาวนะครับวันนี้กับการโจมตีวอลบ้าน15และบ้าน16นั่นเอง